มารยาทในการอยู่กับเพื่อนร่วมห้อง เวลาไปประชุมสัมมนาหรืออยู่หอพัก ใครๆก็อยากอยู่คนเดียวถูกไหมคะ แต่ด้วยความจำเป็นนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องอยู่คู่กับเพื่อนนะคะ เวลาพี่ไปประชุมสัมมนาต่างจังหวัดก็จะต้องมีเพื่อนร่วมห้องนะคะ หรือน้องๆที่อยู่หอพักเพื่อที่เราจะได้ลดค่าใช้จ่าย เราก็จะต้องมีรูมเมทใช่ไหมคะ มีเพื่อนร่วมห้อง 1 คน 2 คน 3 คนก็แล้วแต่นะคะ เรานั้นมักจะเกิดปัญหานะคะ เท่าที่พี่ฟังมาก็คือ อยู่ด้วยกันแล้วไม่สงบสุขนะคะ อาจจะถึงต้องแยกกันไปเลยนะคะ หรือว่าเครียดนะ บางครั้งก็ต้องทนจนกระทั่งเครียด หรือว่ามีการเสียสุขภาพจิตไปเลยนะคะ คลิปนี้พี่มีข้อแนะนำค่ะ หลักการนะคะ การที่เราจะอยู่กับเพื่อนร่วมห้องนั้น มีหลักการง่ายๆเลยนะคะ คือเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ มีความเกรงใจซึ่งกันและกัน และเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ในทางปฏิบัตินั้นทำอย่างไรเรามาดูกัน พี่มีข้อแนะนำอยู่ 3 ข้อค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้ก่อนที่เราจะเริ่มอยู่ด้วยกันนะคะ ให้คุยกันตรงๆเลยค่ะนะคะ ให้เปิดอกคุยกันตรงๆเลย อะไรเราชอบอะไรเราไม่ชอบนะคะ จะมีกฎกติกามารยาทอย่างไร คุยกันให้ชัดเจนเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาพี่จะไปต่างจังหวัดนะคะ อยู่ร่วมห้องกับเพื่อน ก็จะถามเพื่อนคนนั้นเลยนะคะว่าชอบร้อน ชอบอุ่นหรือว่าชอบเย็นๆนะคะ ถ้าเพื่อนบอกชอบเย็นๆ แต่พี่เองนั้นจะเป็นคนที่ไม่ชอบเย็นนะคะ ก็จะขอเลือกเตียง ที่แอร์ไม่ตกนะคะ ก็คือเลือก เตียงนอนที่ไม่เย็นนะคะ เพื่อนก็จะไปอยู่อีกเตียงหนึ่ง ก็คือตกลงกัน หรืออุณหภูมิห้องนะคะ เท่าไหร่ตกลงกันให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็อาจจะตกลงกันว่า ใครนะคะ จะทำความสะอาดห้องน้ำวันไหนนะคะ กรณีที่อยู่หอพักนานๆ ใครจะทำความสะอาด ใครจะเป็นคนดูแลอะไรนะคะ ก็ตกลงกันให้ชัดเจนนะคะ หรือว่าเราอาจจะต้องคุยกันว่าเราจะต้องช่วยกันประหยัดค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรือจะแบ่งค่าใช้จ่ายอย่างไร คุยกันให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มอยู่ด้วยกันนะคะ ข้อที่2ค่ะ ก็เป็นข้อที่มีความสำคัญมากนะคะ ก็คือการที่เราจะอยู่ร่วมกันนั้น เราจะต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน เคารพพื้นที่นะคะ เคารพข้าวของส่วนตัวซึ่งกันและกัน เราไปถึงนะคะ เวลาพี่ไปพักที่โรงแรมนะคะ ไปถึงปั๊บนะคะ โซนไหนที่จะเป็นโซนของเราเราเลือกไว้นะคะ อาจจะให้น้องเขาเลือกก่อนก็ได้นะคะ หรือให้พี่เขาเลือกก่อนก็ได้ แล้วเราก็เลือกส่วนที่เหลือนะคะ เลือกกันไปโซนไหนนะคะ ไม้แขวนเสื้อไปถึงโรงแรมปุ๊บนะคะ ไม้แขวนเสื้อให้แบ่งกันคนละครึ่งค่ะนะคะ ไม่ใช่ยึดมาหมดเลย ถ้ามี4อันนะคะ ไม้แขวนเสื้อ4อัน เราก็เอามาใช้2อันค่ะนะคะ เอามาใช้2อัน และก็ดันไปมุมหนึ่งของตู้เสื้อผ้านะคะ ให้เพื่อนนั้นได้มีสิทธิ์ใช้ไม้แขวนเสื้อแล้วก็มุมหนึ่งของตู้เสื้อผ้าเช่นเดียวกับเรานะคะ อะไรที่เป็น2ชิ้น เขาจัดไว้แล้วค่ะ ให้ใช้คนละชิ้นค่ะ เช่นแก้วน้ำนะคะ ก็ใช้คนละแก้ว ขวดน้ำนะคะ น้ำดื่มโรงแรมโดยทั่วไปนะคะ ก็จะให้2ขวดใช่ไหมคะ ถ้าใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ถ้าเราอย่างพี่เองนะคะ พี่เป็นคนที่ไม่ชอบดื่มน้ำเย็นนะคะ พี่ก็จะหยิบออกมานอกตู้เย็นมาวางไว้ข้างนอก1ขวด เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งของเพื่อน ไม่ต้องไปรบกวนไปถามไปอะไรเขานะคะ เราหยิบของเราเท่านั้นนะคะ อะไรที่มี2เราหยิบมาใช้1นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคลุมนะคะ หรือรองเท้าใส่ในห้องนะคะ ก็หยิบมาใช้เพียง1ชิ้น 1คู่พอนะคะ ในกรณีที่มีราวตากผ้านะคะ ก็แบ่งสัดส่วนนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้หมดทั้งราวนะคะ แบ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นของเรา อีกครึ่งหนึ่งเป็นของเพื่อนนะคะ เขาใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรค่ะ แต่เราแบ่งไว้เลยนะคะ แล้วก็ ราวตากผ้านั้นพี่เคยเจอนะคะ ตอนที่อยู่หอพัก อยู่หอนักเรียนพยาบาลนะคะ ก็เพื่อนก็ตากกางเกงในตากอะไรต่างๆ แล้วก็ไปวางบริเวณหัวเตียงของเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นก็ไม่ค่อยพอใจนะคะ คือบางคนอาจจะถือบางคนอาจจะไม่ถือ เพราะฉะนั้นเราระมัดระวังไว้ก่อนนะคะ ราวตากผ้าก็ยกไปไว้ปลายเตียงนะคะ หรือที่ที่เหมาะสมนะ ดูแลให้ดีนะคะ แล้วก็น้ำของเสื้อผ้านะคะ ก็ดูอย่าให้เปียกนะคะ หาผ้ามารองให้เรียบร้อย ดูแลความสะอาดนะคะ ตู้เย็นค่ะ กรณีที่เป็นตู้เย็นตู้เดียวถูกไหมคะ เราก็ต้องแบ่งค่ะ สัดส่วนใครใช้ชั้นไหนชั้นไหน แบ่งกันไปจะได้ไม่มีปัญหาต่อไปนะคะ ในการที่ แย่งพื้นที่กันนะคะ อันนี้ไม่เหมาะสม หรือว่าอ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างหน้า เราก็เลือกมุมใดมุมหนึ่งที่จะวางแปรงสีฟันยาสีฟัน สบู่ล้างหน้าต่างๆ วางไว้มุมหนึ่งนะคะ ไม่ใช่กระจายใช้ไปทั่วนะคะ อันนี้ไม่เหมาะสม หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ไปโรงแรมก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งหนึ่งเดียวใช่ไหมคะ เราก็วางอุปกรณ์ เครื่องสำอางของเรานั้นไว้มุมใดมุมหนึ่งนะคะ ไม่รบกวน ไม่กระจายไปทั่วนะคะ เพื่อนเขาก็จะได้ใช้อีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็ ข้าวของของเพื่อนนะคะ ไม่หยิบมาใช้ไม่วิสาสะหยิบมาใช้นะคะ ถ้าจำเป็นให้ขออนุญาตก่อน และให้ใช้ครั้งเดียวพอค่ะ เช่นเราลืมเอายาสีฟันมานะคะ เราก็ขอใช้ยาสีฟันนั้นครั้งเดียว แล้วหลังจากนั้นออกไปไปหาซื้อมาไว้ใช้ค่ะ ไม่ใช่ว่าขอเพื่อนใช้ไปโดยตลอดนะคะ บางครั้งเพื่อนอาจจะบอกว่าโอ๊ยสบายสบายใช้ได้แต่ เรานั้นต้องมีความเกรงใจกันค่ะนะคะ ขอยืมใช้นั้นได้ครั้งเดียวพอนะคะ อย่าบ่อย นะคะ แล้วก็อย่าไปรื้อไปค้นดูแอบดูข้าวของเพื่อนนะคะ โทรศัพท์เพื่อนนะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กเพื่อนไม่ต้องไปดูของเขานะคะ ต่างคนต่างรักษามารยาทรักษาสิทธิ์ซึ่งกันและกัน เราก็จะอยู่กันได้อย่างสบายราบรื่นนะคะ ข้อที่3ก็คือเราต้องไม่สร้างความรำคาญ การรบกวนเพื่อนนะคะ ด้วยการนะคะ เช่นการเปิดปิดประตูก็เสียงเบาๆนะคะ จะกลับดึกจะกลับเวลาไหนให้บอกกันนะคะ เพราะว่าบางครั้งเพื่อนนอนไปแล้ว แล้วเราเข้ามานะคะ ก็ทำให้รบกวนเขา เขาอาจจะตื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้เรียบร้อยนะคะ การที่ใช้โทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊กหรือ เครื่องเสียงต่างๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังใช้ใส่หูฟังนะคะ เสียงไลน์นั้นให้ปิดเสียงเรียกเข้านะคะ ไม่งั้นมันจะติ้งหน่องติ้งหน่องทั้งวัน ก็รบกวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนกลางคืน ปิดเสียงทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนจะนอนไม่ได้นะคะ แล้วก็บางคนนั้นก็เสียบหูฟังก็จริงแต่ร้องเพลงออกมาเสียงดังนะคะ ก็รบกวนเพื่อนอย่าส่งเสียงดังโวกเวกโวยวายขึ้นมานะคะ ต้องระมัดระวังเวลาคุยโทรศัพท์นะคะ คุยเบาๆ ถ้าจะคุยดังก็ออกไปคุยนอกห้องนะคะ คืออย่ารบกวนเพื่อนนะคะ ด้วยเสียง การไอการจามต้องปิดปากปิดจมูกค่ะ เพราะว่าเวลาเราไอเราจามนะคะ ฝอยของ น้ำลายน้ำมูกนะคะ จะกระจายนะคะ เชื้อโรคก็กระจาย เพื่อนก็จะรังเกียจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นหวัดด้วยนะคะ ปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยนะคะ เสียงนาฬิกาปลุกนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ จะตื่นเวลาไหนนะคะ เราอยากจะตื่น แต่เพื่อนยังไม่อยากตื่น เพราะฉะนั้นนาฬิกาปลุกต้องระวังให้ดี และถ้าเสียงดัง1ครั้งให้รีบปิดเลยนะคะ อย่าให้มันดังหลายครั้ง เรื่องของกลิ่นต้องระมัดระวังนะคะ กลิ่น ไม่ว่ากลิ่นอาหารหรือกลิ่นน้ำหอม กลิ่น อะไรก็ตามที่นำมาเข้าห้องนั้น ดูให้ดีค่ะว่าเพื่อนรำคาญไหมถามเลยค่ะนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลิ่นที่มันแรงนั้นไม่ต้องถามนะคะ อย่านำเข้ามาเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ารบกวนนะคะ เพื่อนร่วมห้อง เรื่องของการนอนกรน พี่เจอมาแล้วนะคะ อาจารย์ที่เป็นเพื่อนร่วมห้องนะคะ ท่านนอนกรนมากเลย ท่านเองท่านก็รู้ตัวนะคะ ท่านก็จะพยายามระมัดระวังตัวนะคะ แต่เราก็ ตกลงกันนะคะ เช่นเราจะนอนก่อนนะคะ เมื่อเราหลับไปแล้วนะคะ เพื่อนนอนกรนเราก็ไม่ได้ยินนะคะ นี่ก็ต้องคุยกันให้ดีนะคะ การนำผู้อื่นเข้ามาในห้องนั้นต้องขออนุญาตค่ะ ไม่วิสาสะที่จะนำใครเข้ามานะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะว่าเพื่อนร่วมห้องย่อมไม่ชอบแน่ๆนะคะ ไม่มีใครนะคะชอบให้มีบุคคลที่3เข้ามาในห้องนะคะ เพราะว่าห้องเราก็จะไม่เป็นส่วนตัวนะคะ จะเดินจะเหินจะพูดจะคุยก็ไม่เป็นส่วนตัวนะคะ และก็ให้รักษาความสะอาดของในห้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างหน้านั้นบางทีเราล้างหน้าแปรงฟันก็จะมีน้ำกระเซ็นนะคะ ตรงขอบอ่างนะคะ ให้หาผ้าขนหนู1ผืนค่ะ มาคอยเช็ดนะคะ มาคอยเช็ดขอบอ่างน้ำให้แห้ง ให้อ่างล้างหน้านั้นแห้งอยู่เสมอ นะคะ ต้องทำนะคะ ปฏิบัติอันนี้ เพราะหลายคนนะคะ ถึงแม้เป็นครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องนี้นะ ไม่มีใครสอน การที่ทำให้อ่างล้างหน้าเลอะเทอะนั้นดูน่ารังเกียจนะคะ ต้องระมัดระวังอย่าให้มันหกเลอะเทอะลงไปที่พื้นด้วยซ้ำไปนะคะ ดูแลให้ดี รวมถึงห้องน้ำนะคะ อาบน้ำเบาๆนะคะ อย่าให้น้ำกระเซ็นออกไปนอกบริเวณอาบนะคะ ให้เปียกเฉพาะในบริเวณที่อาบเท่านั้น บริเวณที่แห้งก็ต้องให้แห้งนะคะ ถ้าเปียกน้องก็ต้องหาอะไรเช็ดซับนะคะ นี่คือมารยาทที่เราจะอยู่กับเพื่อนร่วมห้องได้อย่างเป็น มีความสุขนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมห้องก็ไม่รังเกียจ แล้วก็ไม่ มีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่กับเรานะคะ เศษขยะนะคะ เก็บให้เรียบร้อย ในอ่างล้างมือหรือห้องน้ำตรงทางระบายน้ำนะคะ ดูให้ดีค่ะ อย่าให้มีเศษอาหารเกาะติดนะคะ ถ้ามีเศษอาหารให้หยิบออกไปทิ้งนะคะ หรือเศษผม ถ้ามีเศษผมนะคะ อยู่ที่ตะแกรงให้หยิบทิ้ง เพราะอะไรคะ ถ้าเราอยู่คนเดียว เราก็อาจจะไม่รู้สึกรังเกียจถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นของเพื่อนหรือของคนอื่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารหรือเศษผมนั้นดูน่ารังเกียจ เราต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ การที่อยู่ร่วมกันนั้นนะคะ การรักษาความสะอาดไม่ใช่แค่ เราบอกว่าในบริเวณของเราเราจะทิ้งยังไงก็ได้ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าห้องเดียวกัน ถึงแม้เราจะทิ้งขยะในบริเวณสัดส่วนของเรา แต่มันก็นำมาซึ่งความสกปรก นำมาซึ่งกลิ่น นำมาซึ่งแมลงนะคะ ไม่ว่าจะมดหรือแมลงสาบ เราต้องรักษาความสะอาดร่วมกัน น้องๆคะ การอยู่ร่วมกันนั้นใช้หลักความเกรงใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ มีอะไรก็พูดกันตรงๆนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจ เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปได้ แต่ถ้าคุยแล้วปรับแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ก็แยกกันอยู่นะคะ อยู่กันคนละห้อง เราก็จะได้ไม่เครียดไม่เสียสุขภาพจิตค่ะ สวัสดีค่ะ